โรงเรียนปลาปากวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ดำเนินงานด้านความปลอดภัย โดยพัฒนานวัตกรรม Clean ปลาปากโมเดล เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ซึ่งขับเคลื่อนกระบวนการด้วยวงจรคุณภาพ ขั้น Plan โรงเรียนร่วมกันศึกษาสภาพปัญหาของสถานศึกษา สร้างความตระหนักปลูกฝังให้มีภาคีเครือข่าย ร่วมกันผลักดันด้านความปลอดภัย โดยใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียนตามมาตรการ 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลเป็นปัจจุบัน โดยใช้โปรแกรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ มีการรายงานพฤติกรรมนักเรียนแบบฉับไว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่แสดงผลการดำเนินงาน การพัฒนางาน ป้องกัน แก้ไขปัญหา และส่งต่อตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้น Do โรงเรียนปลาปากวิทยา มีการประชุมวางแผนดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีวิธีการและเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การดำเนินการความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ดังนี้ มีการนำข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มาวิเคราะห์สถานที่ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน อันอาจจะเกิดจากภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ โดยมีแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการจัดอบรมความรู้แก่บุคลากร มีการดูแลสำรวจความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ ขั้นเช็ค การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนพัฒนาทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ขั้น Action มาตรการความปลอดภัยสถานศึกษาตามหลัก 3 ป 1. ป้องกัน 2. ปลูกฝัง 3. ปราบปราม โรงเรียนปลาปากวิทยามีผลงานที่เป็นประจักษ์ในระดับชาติและนานาชาติ อีกทั้งได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 ปีที่ 6 ติดต่อกัน รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนปลาปากวิทยาผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานดีเด่นระดับทองประจำปีการศึกษา 2566 และได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ระดับเขตตรวจราชการที่ 11 ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลระดับยอดเยี่ยมอันดับ 2